สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพจ Ribbindang นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ที่จะใช้ทานกับผลไม้ดองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะตำพริกขี้หนูสดเม็ดสีแดงนะคะตำละเอียดหรือบดละเอียดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ ก็พอดีว่าวันนี้นะคะมะม่วงดองก็ใช้ได้แล้วเนาะกำลังจะนำไปจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปคลุกเคล้าก่อนเพราะว่าจับกล้องด้วยแล้วทำไปด้วยไม่ค่อยถนัดนะ ค่ะก็ตอนนี้ก็คลุกเคล้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องเลือกพริกขี้หนูเม็ดสีแดงนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย พริกเกลือเราจะสีไม่สวยนะคะ เกลือนะคะถ้าเรา ใช้ยี่ห้อไหนแล้วเราก็ควรจะเลือกยี่ห้อนั้นไปเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยนนะคะ สิ่งสำคัญคือถ้าเราซื้อเปลี่ยนยี่ห้อมาเราควรจะต้องชิมก่อนว่าใช่รสที่เราเคยทำไหมนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นมะม่วงดองของเพจ Ribbindang นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ รสชาติกรอบนะคะ สีสันก็จะออกแนวธรรมชาติเนาะ เพราะว่าถ้าใส่สีเหลืองสวยงามแต่ดูมัน สวยงามจนเกินไปที่จะเป็นอาหารของเรานะคะ เพจ Ribbindang ก็เลยจะจัดเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะ ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ พาเพื่อนๆมาจัดผลไม้เพื่อที่จะไปส่งลูกค้ากัน เพราะตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพจ Ribbindang ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ